พร้อมข้อความสุดซึ้ง ลูกน้องชายใบเตยอาสยามเปิดคลิปบีบหัวใจจัดงานปาร์ตี้วันเกิดเล็กๆให้น้องเวทมนต์ลูกสาวดีเจแมนใบเตยอายุครบสามขวบพร้อมข้อความฝากจากพ่อและแม่ ถึงแม้ว่าใบเตยอาสยามหรือใบเตยสุธีวันและสามีดีเจแมนพัฒนพลตกเป็นผู้ต้องหาคดีแชร์ ฟอเร็กซ์ สาม ดี ในสามข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จพร้อมไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวปัจจุบันยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและทัณฑสถานหญิงกลาง โดยเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเกิดของน้องเวทมนต์ลูกสาวของทั้งคู่อายุครบสามขวบแต่ครอบครัวของใบเตยและดีเจแมนก็ช่วยเติมเต็มให้น้องเวทมนต์โดยน้าลูกน้องชายของใบเตยที่ตอนนี้คอยดูแลหลานอยู่และไปเยี่ยมพี่สาวที่เรือนจำทุกวันได้โพสต์ภาพจัดปาร์ตี้วันเกิดให้น้องเวทมนต์พร้อมข้อความว่า พ่อกับแม่ของหนูรักหนูมากที่สุดในโลกนะลูกทั้งสองคนฝากน้ามาบอกว่าขอให้หนูมีความสุขที่สุด มีแต่คนรักและเอ็นดูและอย่าลืมทั้งสองคนนะลูกสุขสันต์วันเกิดน้องเวทมนต์แก้วตาดวงใจของป่าปาแมนและแม่เตยแล้ววันหนึ่งจะได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะ